สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาปั้นนูนน้องเคอร์บี้ เต้าก้อนสีชมพูตัวอ้วนกลมด้วยดินปั้นกันนะคะ เราจะมาลงสีพื้นกันก่อนเลยนะคะ ก็ทา base แล้วก็เลือกสีพื้นที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ส่วนเราจะใช้เป็นสีกะทิเบอร์ 56 ของ AS ลงทั้งหมด 2 รอบนะ แล้วก็ตามด้วยสี glitter เบอร์ 58 ของ AS เหมือนกัน ลงสีพื้นเสร็จแล้วก็ทา top ปิดก่อนได้เลยนะคะ เราจะมาปั้นตัวน้องเคอร์บี้กันนะ เราก็จะใช้ดินปั้นสีชมพูตัวนี้ ตักดินปั้นขึ้นมาปั้นให้เป็นกลมๆนะ แล้วก็เอาไปแปะตรงหน้าเล็บ ค่อยๆตบให้แบนลงนะคะ แล้วก็มาทำมือทั้งสองข้างของน้องนะ ส่วนเท้าก็จะใช้สีแดงกับสีชมพูผสมกันนะคะ ใช้สีแดงผสมนิดเดียวพอ เห็นพื้นที่ยังเหลือเราก็จะเพิ่มหัวใจให้น้องไปนิดนึงนะคะ ปั้นเสร็จแล้วเราก็เข้าอบ 30 หรือว่า 60 วิก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ทา top ก่อน paint นะ กันสี paint มันฟุ้งกระจายเวลาที่เรา paint นะคะ ใครที่สนใจดินปั้นอยู่แล้วว่าต้องรีบไปตำนะ เอาจริงนะเราว่ามันใช้ง่ายมาก ทำอะไรน่ารักน่ารักได้โดยที่แบบไม่ต้องเสียเวลาผสมสีเจลให้วุ่นวาย ไม่ไหลไม่เยิ้มแล้วก็ไม่เลอะมือด้วย ยิ่งแบบตัวเราเองนะ เป็นคนที่ทำอะไรช้าๆด้วย เหมาะสำหรับเรามาก มือใหม่ก็ทำได้นะ แนะนำมากๆเลย สุดท้ายก็ top ปิดงานเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย ไปทำตามกันได้นะคะ หรือถ้าสนใจสินค้าที่เราใช้อยู่ก็ดูในตะกร้าที่เราปักไว้เลยนะคะ